วิเคราะห์แอนิเมชันตัวอย่างใหม่ใน Attack on Titan Final Season เราจะมานั่งวิเคราะห์จับตาดูกันอย่างช้าๆ และชัดๆ กด slow ดูทีละเฟรมทีละเฟรมไปเรื่อยๆกันเลยนะครับ ว่าในไททันตัวอย่างใหม่เนี่ยมีการขยับมีการ animate เป็นยังไงกันบ้างนะครับ มีการใช้เอฟเฟกต์นู่นนี่นั่นอะไรยังไงนะ เพื่อจะได้เป็นกรณีศึกษาให้กับชาวเราที่เป็นสายอนิเมะสายแอนิเมชันกันนะครับ มาดูว่าพี่ไมค์วิเคราะห์กันแล้วจะได้เทคนิคอะไรใหม่ๆกันไหมหรือเราจะได้เห็นเทคนิคอะไรจากการมโนของพี่ไมค์ก็ไปดูกันเลยสิครับ31วิว่ะ
丘にある木に向かって3人でかけっこをした。ただ走ってるだけで気持ちよかった。
เชด เชด
その時、僕はなぜかこう思った。
เมื่อกี้มีตัวอะไรกันโอ้ยมีปีกว่ะ
ここで3 人でかけっこをするために生まれてきたんじゃないか。
เฮ้ย
いってらっしゃい、エレン。
นี่เลย มีแค่นี้เดี๋ยวก็มีช็อตให้ได้วิเคราะห์กันอยู่นะครับเดี๋ยวเราไว้มาดูทีละวิทีละวิกันดีกว่านะจริงๆเท่าที่ดูเนี่ยมันก็เป็นภาพ slow หรือว่าแบบขยับอยู่กับที่ซะเยอะนะครับยังไม่โชว์ออกมาเยอะๆใน PV แรกกันนะพวกเรา
木に向かって。
นี่นะครับถ้าสังเกตนะครับทุกอย่างเนี่ยจะเป็น ภาพนิ่งไปหมดเลยนะแล้วมีควันนะครับควันที่ค่อยๆเลื่อนไปทางซ้ายนะครับไปทางขวา
3 人でかけっこをした。
เห็นไหมครับเห็นไหมควันจะค่อยๆเลื่อนไปทางขวามือนะครับ
丘にある木に向かって
ไปแบบสไลด์
3 人でかけっこをした。
ส่วนการ comp เนี่ย ผมว่าเขาก็ใช้โปรแกรม After Effects ในการ comp นะครับ comp ควันแล้วก็เอาควันมาอยู่ใน layer บนสุดนะตัวอาร์มินก็อยู่ด้านหลังนะครับพื้นหลังก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับพื้นหลังก็เป็นอาจจะเป็นควันด้วยเลยนะมันจะมีควัน2ส่วนนะครับสังเกตนะมีควันด้านหลังนะที่เป็นพื้นหลังกับควันที่อยู่ด้านหน้าอาร์มินนะครับควันด้านหลังก็คือแบบ ตรงที่ตัวอาร์มินบังอยู่เนาะตรงที่ขยับรูปไปเร็วๆเนี่ยก็จะเป็นภาพนิ่งกันนะครับ เรามาดูกันในภาพนิ่งพวกนั้นมีอะไรกันบ้างรู้สึกว่าจะไม่ขยับด้วยนะเป็นช็อตที่อาร์มินกำลังจะไปคุยกับเอเรนนั่นเองจะมีการใช้แบบกล้องเบลอนะครับเราเห็นตรงขอบนะมันจะดูเหมือนแบบโค้งๆอยู่นะครับดูตามเมาส์ผมเห็นไหมมันจะวงอย่างนี้เลยนะครับเห็นไหมเบลอนะครับเหมือนแบบเป็นการนึกถึงเป็นการแบบคิดถึงอะไรอยู่หรือเปล่าอยู่ในห้วงความทรงจำแล้วก็ด้านบนเนี่ยโอ้โหก็เป็นแบบใช้แสง solid สีขาวมาทำแบบจ้าๆด้านบนนะพื้นหลังอะไรก็ดูเบลอออกไปนะครับที่เขาทำให้เบลอเนี่ยเพื่อให้ตัวตึกตราบ้านช่องดูไกลออกไปนะครับและพื้นหลังตรงกำแพงไททันก็ดูเป็นสีจ้าสีสว่างฟุ้งๆอีกส่วนตัวเงาคนดูเข้มมากเพื่อที่จะทำให้ตัวละคร2ตัวนี้ดูอยู่เหมือนใกล้กล้องนั่นเองอันนี้เป็นการกระพริบนะครับก็คือตัดไปแบบภาพดำเลยปุ๊บโผล่มาหน้าอาร์มินนะครับ สังเกตนะครับใช้การเบลอแบบเดิมนะครับและตรงลูกในตาอาร์มินเห็นไหมที่เราเห็นเป็นแบบจุดสีขาวๆกันนะพวกเรานะอันนี้เนี่ยก็มีการแบบเลือกสีนะครับแล้วก็ทำให้มันเบลอนะฮะเบลอแบบดูในตาฟุ้งๆนะครับผมช็อตนี้เราก็เห็นกันแล้วครับในภาคก่อนนะ ที่เราเคยดูเนี่ยมุมเดิมเลยนกขี้อะไรวะเนี่ยตัวอย่างใหญ่เลย มันถ้าผมดูเมื่อกี้นะ ผมดูออกนะมันเป็น 3D เพราะยังไงเราก็รู้กันอยู่แล้วว่า <laughs> mappa ใช้ 3D นะครับ คือเปิดมาเนี่ยเขาเบลอทั้งภาพก่อนนะ ค่อยๆแบบ ค่อยๆจากมืด ไปสว่างแล้วก็เบลอเบลอแล้วก็ค่อยๆเห็นชัดนะครับ โอ้โหท้องฟ้าอันนี้ก็แบบมีแสงมาโดนตรงหางนิดนึงนะ ฟุ้งให้แบบเหมือนแบบว่าผ่านขนนกลงมา อันนี้ก็แบบเป็นเทคนิคการ comp นะ comp จะสังเกตนะครับว่า มีแบบตรงตัวนกเห็นไหมมันไม่ได้แบบบินออกไปแบบเลื่อนออกไปแบบโง่ๆนะมันมี <laughs> แบบเบลอเห็นไหมมันดูเหมือนมี motion blur นะครับแบบเหมือนเคลื่อนไหวเห็นไหมส่วนเงาเข้มๆที่ตัวละครเนี่ยเหมือนเขากำลังจะปิดบังตัวละครไม่อยากให้แบบเห็น detail ชัดอะครับแล้วมันเป็นแบบมุมนี้พอดีด้วย มุมที่แบบแสงอาทิตย์อยู่ด้านบน และมีเงาอยู่ด้านล่างแล้วก็ค่อยๆ fade มามิคาสะมิคาสะนี่คือแบบแล้วก็เหมือน step เดิมนะครับเบอร์เบอร์แล้วก็ค่อยๆมามืด มืดมาสว่างนี่ก็สังเกตได้ว่านะครับด้านบนนะจะเหมือนมีการไล่สีนะครับเห็นไหมด้านบนสีเหลืองนะครับแล้วด้านล่างเนี่ยมันออกม่วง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 น้ำเงินน้ำเงินนะครับมันดูแบบ contrast ตัดกันนะครับแบบเฮ้ยเหลืองแล้วก็น้ำเงินแบบตัดกันนะแบบแล้วโซนตรงที่มันเข้มๆพวกนี้เนี่ย ก็คือเหมือนแบบเป็นเหล่าปีศาจเหล่า สัตว์ประหลาดตัวร้ายและด้านบน คือแบบเป็นการจับมือแห่งความหวังอันแสงสว่างโอ้อันนี้ไม่ต้องบอกก็รู้นะครับว่า 3D นะฮะ แต่คือแบบเนียนมากนะ แบบ texture แล้วก็ shading สไตล์อนิเมะที่เขาใช้เนี่ยมัน เนียนนะ มีใส่ควันอะไรเห็นไหมมีเห็นไหมเขามีเอฟเฟกนะเอฟเฟกเป็น 2D นะ พวกนี้เนี่ยเอฟเฟกควันเนี่ยฝ่ายทำ เอฟเฟกเนี่ยเอฟเฟกควันมาวาด animate ทับอีกทีนึง ทับตัว animatic ของตัว 3D โมเดลนะครับ มันจะประมาณนี้นะ แล้วก็นี่นะครับ เป็นการตัดฉากที่แบบฉลาดมากนะฮะ นี่ให้แบบมีมืออะไรเหมือนมาบังกล้องนะครับ แบบบังมิดกล้องแล้วแบบเฮ้ยตัดฉากไปแบบอีก action หนึ่งนะครับ แล้วเราจะสังเกตนะเห็นไหมตอนแรกเขาแบบ เหมือนซูมไปที่มิคาสะนะครับ ซูมเขาซูมที่มิคาสะแล้วก็ค่อยๆแบบกล้อง pan ออกมาไกลๆนะ แล้วก็มี slow out เขาเรียกว่าเร็วเร็วแล้วก็ค่อยไปช้านะครับ ค่อยไปช้าตอนที่แบบมันค่อยๆกางปีกเนี่ยไอตรงเลือดเนี่ยผมคิดว่าเหมือนเขาวาดเลือดแยกไว้ แล้วก็เอามาแบบขยับใน After Effects นะตอน comp รวมฉากและใส่เอฟเฟกต์เลือดนี้เหมือนไม่ค่อย animate เท่าไหร่ แต่แบบวาดแยกไว้หลายอันมากกว่านะเป็นเอฟเฟกต์เลือดเอฟเฟกต์การ comp นะครับรวมฉากและใส่เอฟเฟกต์ช่วยได้ทั้งนั้นนะฮะส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้เห็นแอนิเมชันครับผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะ <laughs> เพราะมันเห็นแบบเป็น slow เป็นนิ่งๆครับแล้วมันมีแค่ 30 วินะผมอาจจะพูดมากไม่ค่อยได้นะ มันเลยพูดได้การ comp เยอะนะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องบอกนะครับว่าใช้โปรแกรม 3ds Max นะครับ ตามที่เราเคยวิเคราะห์หรือดูเบื้องหลังกว่าจะมาเป็น Anime Attack on Titan ในช่องเรานะ ก็คือเขาใช้ 3D โมเดลเข้ามาช่วยและทำในโปรแกรม 3ds Max นะครับแต่ตัวด้านหลังเนี่ยไอตัวทางขวาเนี่ยผมว่า เป็น 2D นะ เป็น 2D นะผมว่ามันไม่ดู 3D แล้ว <laughs> เพราะเมื่อเทียบกับแอนนี่นะเห็นไหมแอนนี่มันแบบมีเปลี่ยนมุมเห็นป่ะเฮ้ยมันดูมีระยะลึกมันดูแบบเห็นไหมค่อยๆมาเห็นต้นขาแอนนี่มากขึ้นส่วนไอตัวด้านหลังอะเหมือนเดิมครับเหมือนวาดรูปแล้วเอามายืนนิ่งไว้ <laughs> ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ด้วยเหมือนวาดเป็นรูป 2D นะครับแล้วก็ตอนแรกเอามาหลบไว้หลังกระดูกซี่โครงใช่ไหมพอกล้องค่อยๆเลื่อนเข้าไปนะครับเขาก็มีการใช้โปรแกรม After Effects นะขยับพื้นที่ให้มันแบบไหลไปทางซ้ายอะครับให้ตัวละครที่แบบเหมือนอยู่ทางขวา ค่อยๆแบบ animate สไลด์ไปทางซ้ายนะครับอันนี้มันเป็น step เทคนิคนึงที่แบบใช้กันทั่วไปนะมีใช้เยอะใช้หลายเรื่องนะครับรอดูเลยครับรอดูนะอันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์คร่าวๆของพี่ไมค์นะอาจจะมี insert อะไรขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างก็ต้องขอโทษด้วยนะครับก็ลองทำเป็นคอนเทนต์ใหม่ของช่องเรานะถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับแต่เอ้ยผม L1 SD หรือว่าไมค์ก็ต้องขอตัวจากลากันไปก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ วู้วู้เย้เฮ้อ่า See you วู้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยสมัครสมาชิกมาเป็นไดโนเสาร์แมนกันได้นะมาเป็นราชา animator กันได้นะครับจะมีคอนเทนต์ Exclusive ให้ดูกันอีกมากมายเลย See you วู้
ฮ่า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 เทคนิคทำอนิเมะอย่างนั้นเหรอ ฉันได้รวบรวมไว้ที่นั่นหมดแล้ว ไปตามหาเอาเลย และเป็นราชาโจรสลัดให้ได้นะ
เอ้ย ไม่ใช่พี่ ต้องเป็นราชา animator สิ